นิกกี้ วรินท์รัตน์เดินหน้าถ่ายทำผีเบลหนังผีสยองขวัญฆาตกรรม ร่วมงานผู้กำกับชื่อดังระดับโลก หลังจากฟิล์มเฟรมโปรดักชั่นร่วมกับนิวสไมล์แลนด์โปรดักชั่นผู้ผลิตภาพยนตร์ชั้นนำของฮ่องกงขนทีมนัก แสดงร่วมงานบวงสรวงภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องผีเบล ไบรอันเบล ไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาตอนนี้ถ่ายทำไปแล้วเกือบครึ่งทางโดยนิกกี้ วรินท์รัตน์ยนต์ประสงค์อดีต member วง บี เอ็น เค สี่สิบแปด ผู้รับบทผีเบลเปิดใจว่ารู้สึกตื่นเต้นกับก้าวใหม่ของชีวิตมากและยังได้ร่วมงานกับนักแสดงและผู้กำกับมากความสามารถทำให้สร้างประสบการณ์ไปอีกขั้นหนึ่งโดยขณะนี้หนังถ่ายทำไปแล้วพอสมควรทุกคนทำงานกันอย่างหนักเนื่องจากทีมงานได้ผู้กำกับดังชาวฮ่องกงสตีเฟนยิปมาดำเนินงานจึงต้องทำงานกันหนักมากเพื่อให้เป็นไปตามกำหนดคาดว่าก่อนปีใหม่น่าจะถ่ายทำแล้วเสร็จนอกจากนี้ยังได้ พระเอกดาวรุ่งหน้าใหม่ดังปั้นไมเคิลโทมเสนที่กำลังซุ่มมีผลงานละครซีรีส์เสริมทัพนักแสดงอาทิฟรอยณัฐพงษ์ชาติพงษ์แจ็คจารุพงษ์กล้วยไม้งามรวมถึงนักแสดงอีกมากมายมาร่วมสร้างความสะพรึงทำให้ผีเบลเป็นภาพยนตร์ที่ก้าวสู่ระดับสากลและมี plan เข้าฉายพร้อมกันทั่วเอเชียในปีหน้า ภาพยนตร์เป็นเรื่องราวของเบลหญิงสาวสวยผู้พิการทางสายตากับสุนัขโดเบอร์แมนชื่อไบรอันที่ถูกฆ่าตายโดยผู้ต้อง สงสัยถูกจับและฆ่าตัวตายวันถัดมาแต่เรื่องราวไม่จบลงแค่นั้นเมื่อฆาตกรกลับเป็นคนที่ไม่มีใครคาดถึงนอกจากบทในครั้งนี้ของนิกกี้ที่นับเป็นความท้าทายและเป็นอีกก้าวสำคัญของการทำงานยังมีบทบาทหนึ่งที่สำคัญและท้าทายสำหรับการถ่ายทำมากคือสุนัขที่รับบทไบรอันเป็นสุนัขพันธุ์โดเบอร์แมนที่ได้รับการฝึกให้แสดงได้ดีเยี่ยมโดยทางด้านของสุนัขที่รับบทไบรอันนั้นทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเป็นสุนัขที่มีความเป็นดาราในตัวมากสามารถทำตามบทบาทได้เป็นอย่างดีส่วนทีมงานก็ควบคุมให้ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างมืออาชีพในส่วนของอาถรรพ์ต่างๆเนื่องจากตั้งแต่บวงสรวงจนถึงก่อนเริ่มงานและตลอดการถ่ายขอให้งานราบรื่นจึงการทำงานได้เป็นอย่างดีมาตลอดโดยคาดว่าทุกขั้นตอนจะแล้วเสร็จและให้ทุกคนมาร่วมปลุกกระแสความสยองขวัญการทวงแค้นและหลอกหลอนที่ผีเบลจะเข้ามาทำให้ทุกคนได้ลุ้นระทึกกันได้ในช่วงก่อนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด